สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รีโมท ELRS นะครับที่จะเอาไปเล่นซิมนะ ผมก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากนะ คือถ้าเราจะเล่นซิมเนี่ยให้เรา create model เข้ามาใหม่นะ
I'll be fine.
create model เข้ามาใหม่ปุ๊บ เพื่อที่จะเอาโมเดลเนี้ยไปเล่นซิม ถามว่าทำไมต้อง create ใหม่ เพราะว่าถ้าเราใช้โมเดลเดิมเนี้ย ไอตัวเนี้ย internal RF เนี่ยมันยังเปิดอยู่ เนี่ยครับ ถ้าเราจะเล่นซิมเนี่ยเราก็ต้องปิดตัวนี้ไป เพื่อที่ว่ารีโมทจะได้ไม่ต้องส่งสัญญาณวิทยุ จะได้ไม่เปลืองแบตครับ เวลาเล่นซิมไปก็ เล่นได้ยาวๆ นี่ครับสาเหตุ ที่ว่าทำไมต้อง create โมเดลเพื่อมาเล่นซิมใหม่ เพื่อนๆลองเช็คดูครับ ว่าโมเดลที่สร้างขึ้นมานั้น พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ย internal RF เปิดหรือปิด ถ้าเปิดไว้ก็ให้ปิดครับ หรือสมมุติว่าในอีกกรณีหนึ่งถ้าเพื่อนๆมีโมเดลอยู่แล้ว ถ้ามีโมเดลอยู่แล้ว โมเดลนั้นเราก็ได้ปรับแต่งอะไรไว้แล้วเนาะเราก็ Copy มา สมมติโมเดลนี้แล้วกัน ผมใช้อยู่โมเดลนี้ ผมก็จะ Copy อ๋อ ไม่ใช่ Copy โมเดล ครับ พอ Copy มาปุ๊บ เราก็เข้าไปที่ เรา select โมเดลก่อน เสร็จปุ๊บ เราเข้าไป แล้วเราก็ตั้งชื่อตั้งอะไรเนาะ นี่ตั้งชื่อตรงนี้ ตั้งชื่อเป็นซิม ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ว่าไปครับ เสร็จปุ๊บ ให้เราลงมาดู internal ถ้าเปิดอยู่ให้เราปิด แค่นี้ครับ เพื่อนๆก็จะมีโมเดลไว้สำหรับเล่นซิม โดยที่มันจะไม่เปลืองแบต โอเคครับ